ในส่วนของเงินนะครับในการที่จะให้พี่น้องประชาชนดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงที่ไม่ว่าเปิดเทอมหรือหลังสงกรานต์นะครับเรายืนยันว่าขณะนี้นะครับสถานะของทาง สถานทางเทศบาลหรือโรงรับจำนำเทศบาลเนี่ยเหลือเฟือนะครับก็คือ มีเงินรวมกันแล้วทุกโรงรับจำนำเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าร้อยล้านนะครับที่จะรองรับบริการพี่น้องประชาชนดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับนะครับแล้วก็ในอดีตนะก็คือ ช่วงที่ไม่เปิดเทอมหรือช่วงปกติก็ดอกเบี้ยประมาณหนึ่งบาทนะฮะขณะนี้นะครับช่วงนี้จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภานะครับนะฮะเราก็จะมีดอกเบี้ยอัตราพิเศษให้คือถ้าไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยก็คือยี่สิบห้าตังค์ถ้าเกินจาก ห้าพัน บาทไปนะครับก็จะประมาณเจ็ดสิบห้าตังค์นะฮะก็ก็เป็นดอกเบี้ยที่ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนะฮะเดือดร้อนน้อยที่สุดนะครับก็ก็เรียนเลยนะครับว่า ทางเทศบาลยืนยันนะครับเพียงพอที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างแน่นอนครับ
อืมเราคาดการณ์ยังไงคะว่าพี่น้องประชาชนจะมาใช้บริการมากน้อยแค่ไหน
ครับเราเราคิดว่าตอนนี้เรามีมีเม็ดเงินอยู่ประมาณห้าร้อยนะครับก็ก็เชื่อว่าน่าจะประมาณสักสองถึงสามร้อย
อืม อืม
แม็กซิมัมนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าสวิงขึ้นไปกว่านี้ก็ก็ไม่ไม่กังวลนะฮะนะนะแต่เราดูสถิติแล้วก็ก็ลงหนึ่งก็ประมาณร้อยร้อยร้อยไม่ไม่เกินนะฮะนะฮะถือว่ามี
ค่ะ อืม อืม
buffer ประมาณสักสองร้อยนี่สบายๆครับ
อืมจากปีที่ผ่านมานี่ดูดูแล้วประมาณเท่าไหร่คะท่านช่วงเนี้ยช่วงจะกำลังจะเปิดเทอม
คือคือช่วงนี้ฮะเอ่อเดี๋ยวนี้เราดูแล้วยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ก็ไม่เกินลงละร้อยถึงร้อยห้าสิบนะฮะถึงร้อยห้าสิบ
โรงละร้อยอืม
maximum แล้วงั้นที่ buffer ที่เตรียมไว้นี่เราไม่มีปัญหาแน่นอนผมเรียนนิดนึงนะครับว่า เอ่อเทศบาลนะฮะสามสี่ปีหลังมานี่นะครับเรียนยืนยันเลยนะครับว่าเรื่องเงินโรงรับจำนำเนี่ย
สำรอง
นะครับเงินรับรองที่ดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยเพียงพออย่างแน่นอนทุกปีนะเพราะว่าช่วงที่เราปรับตัวตอนแรกๆนะฮะนะฮะอาจจะปีนึงประมาณ สามสี่สิบล้านต่อช่วงที่ที่ใช้เยอะๆนะฮะหลังจากที่เราขึ้นมาเป็นร้อยกว่าถึงสองร้อยล้านแล้วก็สบายๆ